บอกเรื่องเล่าก่อนที่จะเข้าเป็นทหารนี่แหละนะสมัยอ้ายนี่นะเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้าอ้ายก็คือน้องนี่แหละเขารับการตรวจเลือกทหารนะตอนนั้น ตอนนั้นก็ ยังบ่มีงานเฮ็ดก็บ่รู้ว่าจะเฮ็ดงานหยัง ก็เลยสมัครไปเป็นทหารดีกว่าได้เงินเดือน ตอนนั้นก็มีความฝันความคิดไว้อยู่แล้วว่าจะมาสอบในสิบอ้ายนี่จบตอนนั้นจบมสามแต่โชคดีในค่ายนี่มีให้เรียนต่อ เรียนกศนต่อ มีใครจบมสามบ่ได้นี่ นี่มาถึงทางก็ได้เรียนต่อในค่ายก่อนปลดประจำการอ้ายก็ได้วุฒิมหกกองทัพบกก็เลยเปิดรับสมัครสอบเรียนสิบพอดีอ้ายก็เลยตัดสินใจสมัครสอบตั้งใจนักหน่วยมีการติววิชาการให้เตรียมร่างกายให้เลยสำหรับคนที่จะสอบมานะอ้ายได้ตัดสินใจสมัครสอบช่วงหนึ่งก็บ่คิดว่าเจ้าของจะสอบติดดอกเพราะว่าเรียนมาหน่อยเนาะตะกี้จบมสาม ถามว่าเป็นหยังคือเรียนจบแค่มสามสมัยวัยรุ่นมันก็บ่ได้คิดเรื่องอนาคตเนาะมาคิดสนุกไปมื้อๆเลยเรียนมาจบพ่อแม่ส่งไปเรียนได้ก็เรียนมาจบอ้ายนี่เปลี่ยนได้นี่คือเปลี่ยนนิสัยเจ้าของได้คือเขาว่าเป็นทหารดิ มีระเบียบวินัยมีผู้บังคับบัญชานะครับคอยสอนแนะนำแนะนำช่องทางเดินไปทางที่ดีนะครับก็เลยเปลี่ยนเลย เห็นอ้ายคิดในหลายอย่างเป็นพลทหารนี่มันลำบากบ่ตอนฝึกนี่ปีสำหรับปีเราคิดว่ามันลำบากที่สุดในชีวิตแล้วการฝึกทหาร แต่สิ่งเหล่านี้แหละนะครับจะสอนในเฮาสู่ชีวิตสู่งานแล้วมันจะเป็นกลับกับว่าเป็นเกราะป้องกันตัวเขาเองนะครับป้องกันแบบไหนว่าว่าเขาเคยผ่านสิ่งที่มันลำบากมาในอนาคตภายภาคหน้าเนี่ยเขาจะเจออย่างกระซังเขาสิบยานเพราะว่าเขาเจอความลำบากมาก่อนแล้วซุมือนี้พลทหารกองประจำการนี่ถือว่ามีโอกาสหลายอีหลีจึงไม่ให้น้องเสียโอกาสดอกน้องเขาไปเป็นทหารนี่อย่างน้อยๆคนที่จบหน่อยอ่ะจะได้วุฒิสูงขึ้นจบปหกได้มสามจบมสามได้มหกจบมหกได้ปตรีได้ปวสนะครับเป็นทหารนี่จะไม่ได้เสียโอกาสเลยซุมือนี้จะเพิ่มโอกาสให้ให้น้องเพิ่มโอกาสชีวิตราชการก้าวหน้าทั้งชีวิตราชการทหารตำรวจเจ้าหน้าที่ดับเพลิงพร้อมสอบไปสิบนี่ก็ร้อยละแปดสิบเปอร์เซ็นต์นะในการสอบเขารับรับจากพลทหารให้เป็นในสิบนี่แปดสิบเปอร์เซ็นต์เด้ทางหน่วยติววิชาการเตรียมร่างกายให้พาไปสอบพร้อมฟรีเลยอยู่รามคำแหงมีรถบัสพาไปสอบอย่างดีเก็บตัวก่อนสอบในสามเดือนโดยว่ามีค่าใช้จ่ายสักบาทเลยไปสอบเนี่ยคนค้ำประกันถ้าบ่มีผู้บังคับบัญชาก็ค้ำประกันให้เออผู้ใดบ่อยากเป็นทหารก็ไปสอบตำรวจก็ได้นายสิบตำรวจตระเวนชายแดนซึ่งเป็นโควต้าของน้องๆพลทหารเลยรับเฉพาะน้องๆพลทหารนี่แหละไปสอบได้ปีที่แล้วรับห้าร้อยอัตราปีนี้มีโควต้าเจ้าหน้าที่ดับเพลิงก็เพิ่มนะครับเจ้าหน้าที่ดับเพลิงที่เฮ็ดงานที่ไสฮู้บ่อยู่เทศบาลอบตเป็นโควต้าของน้องพลทหารแต่ว่าน้องต้องเรียนปวสหรือปวชไปเด้อต้องเรียนเพราะว่าเขารับวุฒิปวชและปวสเท่านั้นเขาเป็นในค่ายเรียนไปเลยหรือบ่สามารถรับราชการทหารได้ตำรวจได้เจ้าที่ป้องกันได้ สมัยสมัครงานในเครือของเจริญโภคภัณฑ์ก็ได้หรือกรมแรงงานก็ได้หอการค้าก็ได้ครับเพราะว่ากองทัพบกนี่เฮ็ด เอ็ม โอ ยู นำ นะครับรับสมัครน้องๆพลทหารนี่เขาทำงาน ทุกสาขาทั่วประเทศเลยพวก ซี พี โอ โลตัสเซเว่น นี่นะครับรับจากน้องพลทหารด้วยกันกับครอบครัวทหารนะครับ เข้าไปในค่ายก็มีเงินเดือน หมื่นหนึ่งพัน บาท สวัสดิการรักษาฟรี ซุมื้อนี่ฝึกหกสัปดาห์ ก็บ่ได้ฝึกหนักฝึกโหดอีหยังคิดว่าองค์กรทหารนี่เป็นองค์กรหนึ่งที่จะหล่อหลอมฝึกฝนน้องๆให้ให้แข็งแกร่งและเปลี่ยนเป็นคนใหม่นี่ครับน้องๆทุกคนครับเรียนต่อบ่เสียโอกาสดอกสองปี